สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเล็กคือเก่าครับผม ได้เมนูหมูจุ่มครับมื้อนี้ หมูจุ่มมาสู่กินครับ เดือดๆเลยครับผม กำลังเดือดๆเลยครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอบคุณทุกๆคนครับ มาครับสูตรบ่าวเล็กอีกคือเก่าครับผม มันต้องมีแนวแก้คาวนะครับ หวานเจี๊ยบคือเก่าพี่น้อง มามาครับวันนี้ลุยกันเลยครับผม เป็นตะหอนคักแท้เนาะครับ อืม คักขนาดเลยพี่น้อง ผักขี้ริ้วครับผม โอ้ย ฮ้อนแฮงครับน้ำตาแตกเลย มื้อนี้อยู่หน้าบ้านเลยครับผมอยู่ติดถนนเนาะครับ สิมีเสียงรถไกลไปไกลมาเนี่ยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยนำครับผม อยู่หน้าบ้านอากาศดีเนาะครับ เสียที่แต่มีเสียงรถครับผม สามสันครับพี่น้อง ของโปรดเลยครับผม ของแซ่บมักติดมันครับผมจัดไปครับ ข้าวเที่ยงครับพี่น้องมือจนสั่นครับผม กินข้าวเที่ยงสวยครับมันนี่ ตัวนี้เขาตอกไข่สดลงไปเนาะครับผม ใส่ไข่สดๆจากเหล่าเลยครับผม ไข่เหลืองจะออกเป็นสีแดงเนาะครับ เพราะว่าไข่สดแห้งครับผม กระเด็นใส่แล้วครับพี่น้อง ตามโดยโหระพาครับผม หอมห่วยๆครับ กินกันยังก็แซ่บครับอันนี้ โหระพาครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องหอมดีขนาดครับ มาไม่ให้เขาว่านี่ วุ้นเส้นลงไปครับผม กินสองคนกับแม่บ้านเนาะครับ ใส่เติมลงไปอีกครับผม แต่คนเดียวกินบ่ทันครับผมหมอหอนแห้งครับ อืมมันจังคัก